เที่ยววัดทำบุญตอนที่หก ล้านลำพูวัดสมานรัตนาราม เที่ยววัดทำบุญต้อนรับหน้าร้อนช่วงปิดเทอม พาลูกหลานไหว้พระทำบุญกันที่จังหวัดฉะเชิงเทราหรือแปดริ้วถ้าจะดีไม่น้อย ทีมงานลัดเลาะเสาะหาขอนำท่านเที่ยววัดโสธรวรวิหาร หรือวัดหลวงพ่อโสธร พระศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง กราบนมัสการขอพรหลวงพ่อโสธร พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์แล้ว เราใช้เส้นทางถนนหลวงสาย สามศูนย์สี่ มุ่งหน้าไปเที่ยววัดกันต่อ แต่ก่อนจะไปเที่ยววัดแบบประจนภัย ทีมงานของเราขอพักทานอาหารอร่อยๆ วิวแม่น้ำบางปะกงกัน นั่นคือล้านลำพู
ค่ะหลังจากที่เราแวะเที่ยวทำบุญในจังหวัดแปดริ้วแล้ว เรายังมีร้านอาหารที่จะแนะนำให้ท่านผู้ชมได้ ชิมบรรยากาศที่ร่มรื่นติดกับริมแม่น้ำซึ่งเป็นบรรยากาศที่น่านั่งแบบชิลๆสบายๆเชิญข้างในเลยค่ะ วันนี้เรามีเมนูที่จะแนะนำท่านผู้ชมด้วยนะคะ แต่ว่าเราไป ดูกันก่อนเลยดีไหมคะว่าเมนูวันนี้จะมีอะไรที่จะแนะนำมีกุ้ง กุ้งแม่น้ำนะคะ กุ้งตัวใหญ่ๆมากเลย ค่ะวันนี้เมนูเด็ดๆของเราก็จะมีอยู่ที่กระดานบอร์ดนะคะ หลังจากที่เรา ได้ดูเมนู เรียบร้อยแล้วเราก็จะเข้าไปชมบรรยากาศข้างในดีไหมคะเชิญข้างในค่ะ ดูสิคะบรรยากาศร่มรื่นน่านั่งแบบชิลๆใช่ไหมคะ ส่วนบรรยากาศที่น่านั่งชิลๆที่นี่ก็จะมี ให้ท่านผู้ชมได้ แวะเข้า วันนี้มีเมนูอะไรที่น่ารับประทาน ที่ร้านลำพู ซึ่งเป็นทางผ่านของวัดสมาน ที่ ขึ้นชื่อของชาวจังหวัดฉะเชิงเทรา วันนี้เมนูเด็ดๆน่าจะมีอยู่สามเมนูที่เด็ดๆนะคะก็คือ ต้มยำ ยอดมะพร้าวอ่อนใช่ไหม แล้วก็ ทอดมันปลากาย ซึ่งปลานี้ก็ได้จากแม่น้ำนี้นะคะ <laughs> อันนี้อันนี้ ขึ้นชื่อเลยนะคะปลาที่นี่จะเป็นปลาที่ค่อนข้างจะเยอะมาก แล้ว ถ้าเกิดอยาก ดูเมนูอะไรที่เด็ดๆอ่าคอย คุยกับเจ้าของร้านเลยดีกว่าไหมคะ <laughs> ค่ะวันนี้เราจะมาชิมต้มยำกุ้ง มะพร้าวอ่อนนะคะ ในนี้ก็จะมีกุ้งแม่น้ำนะคะกุ้งแม่น้ำ ซึ่งก็จะมีมะพร้าวอ่อน มะพร้าวน่ากินจังเลยอ่ะเพราะว่าจะเป็นมะพร้าวอ่อนที่ขึ้นชื่อในจังหวัด ฉะเชิงเทราซึ่งใครๆผ่านไปผ่านมาก็จะทราบดีนะคะว่า
นี่มากินลิ้นสองสามแก้วนี่ไปแก้ว
ร้านนี้เป็นร้านที่อร่อย ขึ้นชื่อเลยนะคะ
เดี๋ยวถ่ายให้มา
ต้มยำกุ้งยอดมะพร้าวอ่อน
จะถ่ายให้เสน่ห์นะแอบเสน่ห์ ชอบไปกินของแสลง
อันนี้อะไรเอ่ย
อันนี้ก็จะเป็นทอดมันปลากาย นะคะทอดมันปลากาย อันนี้ก็จะเป็นยำสามกรอบ
แล้วคุณจิ๊บไปทานอะไรก่อนคะ
วันนี้เดี๋ยวจิ๊บจะลองชิมต้มยำ กุ้งมะพร้าวอ่อน ว่าจะอร่อยแค่ไหนลองดูนะคะ น่ากินจังเลยอ่ะ อืมรสชาติใช้ได้เลยค่ะอย่าลืมนะคะ ลองมาชิมดูกัน อืม อร่อยค่ะ อืม ใช้ได้เลยค่ะ
ชิมหน่อยสิอร่อยไหม ยำ
ยำสามกรอบ
สามกรอบ อืม อืมยิ้มแฉ่งจ้ะอืม
อร่อยค่ะอร่อย
อร่อยอร่อยแล้วนะคะไหนไหนเราทอดมันนี่ค่ะทอดมัน วิวสวยนะคะ อากาศดีดี
อากาศน่านั่งชิล
<laughs> เอ๊ะทำไมมาคนเดียวไม่มีคู่ล่ะคะ
ๆมาหาข้างหน้าค่ะ ไหนคะ อ๋อ จะเอาไว้แปะคนข้างหลังอะค่ะ ไม่ไม่เอาไว้มาแจกคนข้างหลังอะค่ะ พอดีพกพกไปเยอะอะพี่มีสี่คนใช่ไหมก็แหม คนละดวงคนละดวงค่ะ
มาถึงนาทีทองที่เรารอคอย การผจญภัยเที่ยววัดทำบุญได้เริ่มขึ้น โดยทีมงานละเลาะเสาะหาได้เก็บภาพบรรยากาศยามค่ำคืน ดึกดึกดื่นดื่นมืดมืดในวัดสมานรัตนาราม ซึ่งมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายหลายประการ ในวัดมีเพียงทีมงานลัดเลาะเสาะหามาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งเข้าใจว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะรับฟังคำอธิษฐานจากเราเพียงผู้เดียวเป็นความหวังตั้งใจสูงสุดที่เดินทางมาในวันนี้ และที่เป็นไฮไลท์ยามค่ำคืน คือการบูชาพระราหู เทพแห่งความมืด
ค่ะนี่ก็คือองค์พระราหูองค์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ก็จะเป็นในเรื่องของการ แก้ปีชงถึง รวมทั้งคนที่เกิดในวันพุธก็คือเป็น เรื่องของราหูของคนที่เกิดในวันพุธค่ะ ก็จะจะ เป็นเกี่ยวกับ ความเชื่อของของแต่ละคนอะไรเงี้ย
ยังมีเคล็ดลับในการขอพรพระพิฆเนศองค์ใหญ่ที่สุดในโลก ปางเสวยสุข ด้วยการกระซิบข้างหูหนู ขอในสิ่งที่ต้องการ
ก็จะเป็นที่
แน่นอนว่าทีมงานลัดเลาะเสาะหา
เข้ามา
พากันไปกระซิบกระซาบขออะไรก็ไม่สามารถรู้ได้
ที่
ก่อนออกเดินทางเที่ยววัดทำบุญในสัปดาห์นี้ ควรตรวจสอบดวงชะตาในการเดินทางกับอาจารย์เทพโหรากรแปดริ้ว
มา หยอดเหรียญคือการหยอดเหรียญ
กดดอกจัน
แต่ละ
สี่เก้าสี่หนึ่งสองสอง
จะ มา ขอโชคขอลาภ
กดดอกจัน สี่เก้าสี่ หนึ่งสองสอง
ได้ ให้
หรือ เฟซบุ๊ก
คน
เทพโหรากรแปดริ้ว หรือ เฟซบุ๊ก เทพโหรากรแปดริ้ว เที่ยววัดทำบุญ รายงานโดย สุภัทราลือชา
สนใจตรวจดวงชะตา โชคลาภ การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ อนาคต และอื่นๆ เพิ่มเติมกันได้ที่ อาจารย์เทพโหรากรแปดริ้ว ได้ทุกวัน กด ดอกจัน สี่เก้าสี่ หนึ่งสองสอง กด ดอกจัน สี่เก้าสี่ หนึ่งสองสอง ทุกเครือข่าย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ค่าบริการนาทีละ เก้า บาท หรือบริการดูดวงสดทางโทรศัพท์ คุยปรึกษาปัญหาชีวิตกับอาจารย์เทพโหรากรแปดริ้ว โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด สาม ห้า เก้า สอง เจ็ด แปด ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด สาม ห้า เก้า สอง เจ็ด แปด และ ศูนย์ เก้า แปด สอง สาม สอง ห้า เก้า เก้า หก และ ศูนย์ เก้า แปด สอง สาม สอง ห้า เก้า เก้า หก เที่ยววัดทำบุญ รายงานโดย สุภัทราลือชา